โอมจงรักจงหลง ด้วยพลังฟ้าดินทั่วทั้งปฐพีเลือนลั่น จงดลจิตดลใจให้ใครที่เห็นต่างก็ทั้งรัก ต่างก็ทั้งหลง ให้ข้าเป็นขุนแผนแสนสถาน ให้สตรีทั่วทั้งบาง จงยอมสยบแต่ข้าเพียงผู้เดียว
ไอ้แก้ว เปิดประตูประเดี๋ยวนี้ ไอ้แก้ว กูขุนช้าง ครั้งนี้กูต้องการคำตอบ เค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  โอ้เย่ มึงพูดกับกูมาตรงๆดีกว่า ทั้งๆที่หน้ามึงเหมือนตุ๊กแก ไม่ใช่ เอาใหม่ กูมั่นใจ ว่ามึงใช้เสน่ห์ยาแฝง
มึงดูละครมากไปเลยช้าง นี่ กูกิน next day วันละเม็ดหลังอาหารเย็น อย่างน้อยๆ ถึงหน้าตากูจะหล่อสู้ชาคริตไม่ได้ แต่ขอให้หุ่นดีสุขภาพดีไว้ก่อน มึงก็ไปลองดู กูให้
ช้างขอ เอ่อ ขอแวะขายของแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ผมชาคริตแย้มนาม brand ambassador ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Next Day ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะทำให้คุณนั้นมีรูปร่างที่ดี มีหุ่นที่เนียบด้วยปฏิบัติการ ทรี บี ดี B Burn Next Day ช่วยในเรื่องการเผาผลาญอย่างมีประสิทธิภาพ B Block จัดการให้อยู่หมัด กับเรื่องการดักจับแป้งไขมันส่วนเกิน หรืออาหารที่ทาน อยากจะกินแป้งไขมันหรือของหวานก็กินได้ตามสบายครับ B Build เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อใหม่ เพื่อให้หุ่นของคุณ firm กระชับมั่นใจไม่หย่อนคล้อย เพื่อการมีรูปร่างที่ดีกว่า และ D Detox ด้วยประสิทธิภาพของ Next Day จะช่วยขจัดของเสียในร่างกาย เพื่อให้มีออร่าสุขภาพดี ขายของเสร็จแล้วครับ ดูละครต่อเลย
นับตั้งแต่นั้นมาเพียงแค่ไม่กี่เดือน คนทั่วทั้งเมืองสุพรรณทั้งหนุ่มอ้วนสาวอ้วน รวมถึงขุนช้างเอง ก็กลับมาหล่อสวย หุ่นดีกันทั้งบ้านทั้งเมือง ด้วย Next Day เมื่อทุกคนในเมืองสวยหล่อหุ่นดีกันหมด นางวันทองที่เคยเป็นหญิงที่ fierce ที่สุดในเมืองก็ตกกระป๋อง เพราะ ที บี ดี จาก Next Day คือเหมือนมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนมีรูปร่างที่ fit and firm อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันไหน ถ้าอยากผอมหุ่นดีต้องกิน Next Day เท่านั้น